ถ้าจะเอาบุญไปหลังกับบางคนก็ได้บุญครั้งใหญ่เอาใจใส่ละมาเหินเมินนานแหมตั้งหนึ่งปีบ่ได้ พระอาจารย์ได้ตายจาก
พอจะได้ปล่อยหลวงแล้วอ่ะ
เกือบแล้วเนาะ
เป่งมาเป็นห้าหกปีดู
กะว่าด้วยบุญกินบุญตานพระอาจารย์บอกให้ได้ลำบากงะอันนี้ยังมาดีขนาดนะพี่น้องช่วยกันสากราบ บารมีก็ด้วยคุณงามและก็ความดีบารมีเปิ้นก็เลยน้อมส่ง
ฉลองพระวิหารเมื่อเดือนมีนาตอนนั้น
เมื่อใดเจ้า
สองห้าหนึ่งแปดเนออีน้องไฟคามสู่ยังบ่เปลี่ยนลมเปลี่ยนฝน
โอ้ยังเด้อเนาะ
สองพันห้าร้อยสิบแปดไอ้นานนี่เกิดมาเป็นคนหนอ แม่นวงเปิ้นมีไปหลวงวิหารหลังใหญ่
อันนั้นพี่หนานทว่ากำลังเกิดกะ
กำลังเกิดกำลังเกิด้กำลังเกิด
โอ กำลังได้ขวบเดียว
สองห้าหนึ่งแปดเปิ้นมีปอยหลวงพระอาจารย์เปิ้นได้เป่งไว้อาจารย์สีเมืองเป่งวิหารหลังใหญ่ฉลองกันเมื่อสองห้าหนึ่งแปด
ได้ขวบเดียว อ๋อกำลังได้ขวบเดียว
ตึงนี้เกิดมายังบ่ครบตันปีพระอาจารย์ได้เป่งวิหารหลังใหญ่
จนได้ละมาแปลงวิหารปีนั้นได้ขวบเดียวเหียเต้
นั่น
ก็ยังมาม่วนใจอย่างอีปีน้องตึงบ่เป็นอย่างเวลาผ่านหลายปีหลายขวบได้ประจวบตั้งใจรอฟังนอปีแน่สั่งวัดสั่งว่ากูอันปันสิ่ง
วิหารหลังนี้ที่พระอาจารย์ศรีเมืองสร้างมีอายุมาถึงสี่สิบปี
เวลาผ่านไปหลายปีสี่สิบปีที่มาพ่อเฝ้าพระอาจารย์สี่เมืองเป็นเก้าอัคคธรรมโมพ่อตูนเจ้าอาวาส อาลังป่นได้สร้างโดยบุญกินบุญตานเป็นเวลานานกว่าสี่ปีครับ
ถึงสองห้าห้าเจ็ดก็ได้เกิดเหตุขึ้นมาเหมครั้ง
โหไอ้ยังแหมหม้อมาเดี๋ยวนี้ โหก็สี่สิบปีแล้วจะมีเหตุการณ์ไอ้ยังแหมมาเดี๋ยวน่ะ
โดยกับปอไหว
โห
ดินกับปอบ้าอังนะเกิดเหตุใหญ่เหตุหลวง
ฮะ ยังหยัง
เกิดแผ่นดินไหว
เอา
ตึงละบสมเปิงกวนหนอแม่นวง มันละจะไตจาก
โอ้ อันนี้เห็ดใหญ่เห็ดหลวงก็มาเดี๋ยวนี้เอาก็จะเลี้ยวไปละเนี่ย
เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลวง สองห้าห้าเจ็ด
โอ้หลายปี
มันก็ตึงใหญ่ขนาดดินปออ้าปอแตกปอบากมันเกิดเหตุความยิ่งใหญ่
เออเอ้ย
ขึ้นมาแผ่นดินไหวนี่กะนั่นหนา วัดได้ หกจุดสาม ลิตร
สองห้าห้าเจ็ดตุกใจซ้ำมาแผ่นดินไหว ปีนั้น
เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อสองห้าห้าเจ็ด
ก็ยังมาตุกใจละพี่น้องเจ้าบ้านนะตอนนั้นเกิดแผ่นดินไหว บ้านเฮาเป็นอย่างใดบ่หูพอง จะว่าเดือดร้อนตั้งใด นอปีในคำอกคำใจลองเล่าลองกล่าว
ตอนนั้นไอ้ยังฮ้องเพลงอยู่บนเวทีแถวดอยสะเก็ดจำได้
อ๋อ ป้าว่าตอนนั้นเกิดแผ่นดินไหวแล้วบ้านนอนไหนเป็นจะได้พี่เจ้าสันมาแฟนของเฮา แต่เล่ามันเกิดเหตุการณ์จะได้อายเบา นอนายมันมาคำอกมันมาคำใจแล้วเป็นจะได้นายลองมาบอก
ประเทศไทยเกิดแผ่นดินไหว บ้านไผ่จะเสียหายพ้องนั้น บ้านไผ่พ้องแม่ได้รับความเสียหายก็
หลายตีเนาะ
เมื่อปีห้าเจ็ดตอนนั้นห้าพฤษภาได้รับความเสียหายสารมาแฟนบ้านปีบ้านน้อง บ่ฮู้ว่าเป็นอย่างใด หนอแม่ในละจะเป็นบ้านไผ่เขาเสียหายพ่อง
เออนั่นน่ะนั่นน่ะบ่ฮู้เนาะเพราะมีหลายหลังคา
มาพอยังพระวิหารที่ไว้ของเอาอาพี่น้อง เขาได้เข้ามาส่องวิหารมันก็ตึงเย
เอ่อนั่นเตอะ
เต็มที่มันไหวมันซึ่งตังไหนมันบดีวิศวกรบอกว่าต้องสร้างใหม่
พอมันมาสร้างความเสียหายยังมาตุกใจ เช่นเรา
มาได้ละวิศวกรมาแยงละ
เออ
มันมีโอกาสที่มันจะพังแน่นอน้
โอ ย
อ่า
จนได้มีความสามิงสองห้าห้าเจ็ดเกิดแผ่นดินไหววิศวกรมาแย่งมาพอ กลัวบ้านเฮามันจะบ่เป็นลายพระวิหารยิ่งใจอย่าปันกว่าลุกว่ามันสร้างเก่า กว่ามันจะลุกกว่าเก่าเนาะ
แม่นมันลุเหลือเก่า บักกล้าเข้าไปทางไหนละ
เปิ้นเลยมาพอเปิ้นเลยมาแยงมาตีมาแยงตามลูกตามเต้าซ้ำเป็นพระวิหารหลังเก่าวัตถุโบราณมันก็เสียหายพอง แหมกำ ป่นได้ตัดสินใจ ป้อใจเล่ามาอูต่อ แผ่นดินไหวแล้วเป็นจะได
อ่าขอขยายใจความกรรมนะครับตอนนั้นแผ่นดินไหวถือว่า
เจ้า
จุดศูนย์กลางหรือใกล้จุดศูนย์กลางก็คือเส้นแม่ลาวนี่ทั้งแถบ
เจ้าอ๋อดอกมาฮะโอ
อ่า ตั้งแต่เฮาขี่รถเข้ามาตั้งดงมาดะมันนี่แม่นหมด
้ เจ้า แม่นมดเนาะโอ
ถนนที่จะล่องไป้เจียงใหม่กับจนปอ เป็นเพราะว่าปออาเนาะ
วะ อืม
ครับ ยางบะตอยเนี่ยเป็นปะตอ
เออ
มันแตกมันอาหมดรถสัญจรแทบบ่ได้
อ๋อเจ้าเจ้าโอ้เสียหายขนาดนักเนาะ
อ่าตอนนั้น หลายวัด
เจ้า
ครับตี
อ๋อ
ไอ้อย่างอ๋อกำแพงวัดกำแพงวิหาร
เออพระธาตุแถมเนาะ
แม่นหมด
แม่นมดอืม
อ่า ทั้งแถบ
เจ้า
ครับ
อ๋อ
เป็นตะว่าสันมาเฟนนางเพชรก็ได้รับความเสียหายตัวเอง
โอ้ก็น่าว่าโอ
เขาก็นึก้ว่าเฉพาะทางฝั่ง ทางแม่ลาวทางดงมาดาเข้าไปทางในพวกนี้เคยไปอยู่วัดสองวัดนะครับ
เจ้า เออ อ๋อเจ้า
อ่า
อ
ไปเพราะว่า
ื ม
เปิ้นบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารมากัน
เจ้า
ครับ
ดอกเสียหายขนาดนักจนแบบโอ้เปิ้นว่าต้องได้แปลงใหม่เนาะ
อีแม่วิหารของเฮานี่คือบ่ได้สร้างใหม่แต่ว่าซ่อมแซมเอามั้งก่อนแม่
โอ้
ซ่อมแซมเอาอีเนาะ
อืมซ่อมแซมเอา
อ๋อ
อืมบูรณะเอาเนาะ
ครับเฮาก็บอกว่าเปิ้นเนี่ยอย่างใด
เจ้าแม่นแม่น
ครับ
เอา
ซ่อมแซมด้วยวิธีไหนนะครับ
เจ้า
บางวัดนี่เฮาไปหาโอ้มันตึงผนังมันตึงแบบ
อ่า
มันเป็นเพราะว่ามันจัดมันอ้าหมดอ่ะ
แม่น
อ่า
บางวัดก็ได้แปลงใหม่ก็มีเนาะเออสร้างใหม่ก็มีเพราะมันตั้งฐานมันบอกค่อยแข็งแรง
แต่งใหม่ก็มี ครับ หกจุดสาม ริกเตอร์นะครับตอนนั้นนี่คือสร้างความเสียหายถึงบ้านถึงวัด
โอ้โหเขาเลิกเขาเลิก เจ้า
ไปหมด
อ๋อฮะดอก
สิ่งก่อสร้างจากแม่ลาวเนี่ย
เจ้า
ครับวงกว้างเลยนะครับ
อื ม
รู้สึกว่าจะเป็นยามคืนด้วยตอนนั้นอะ
ดอก
ยามคืนด้วย อ่าบปอเด็กตั้งใด อ่าได้กินอย่างโหมา
ขนมเส้นน่ะนะ
ขนมเส้นก็อ่าอืมมา
อ่ะ โอ้ยแม่เขากินข้าวแล้วเนาะลงทานเปิดแล้วกะ ตำส้ม แกงมะนูนเอาฮะ
นะ
อ่ะอย่าเข้าอ่ะ
มาละมาละนะอีเม่กลับมาอย่างมาน่ะ
เอออันนี้หลับขั้วแบบใจอย่างนะ
ไอ้อย่างพออย่างซาจีนนะแม่
เอองัวขั้วมี
อ๋อความมีแล้วไป
เออ เออแล้วขั้วมีแล้วไป
อ่า
อย่าเข้าไปอย่าเข้าบ่เอ๊ะ
ความ ความมีขนมเส้นอะเปิงกับคนเท่า
เจ้า
เคี้ยวไม่ค่อยดีเนาะ
โอ้โหไม่เกี่ยวเคี่ยวว่ะ
กินซาลาบจีนมาเฮ้ยจังซอยจังปีเพะ
โอ้ ก็คนเท่าก็กินได้รู้
โอ้
เคี่ยวฟักปลอมก็มีกลัวมันหยัง
คนเท่าเคี้ยวบ่ค่อยดี
อ๋อไปว่าเปิ่น
กินพัดมีฮะดีละ
โอ้
อืม
โอ้ยทีของดีๆนี่เป็นลาบเป็นจีนเนี่ยเคาะเคาะเข้าใส่ตัวเก่าเคาะเข้าใส่ตัวเก่า
มาเดี๋ยวนี้ที่รูปลับรูปลับไปทางไหนนี่คือโรงทานเปิดกะ
เปิดละก้า
เอา
น่ะ
มันตึงสิบเอ็ดโมงป่าย
เปิดแล้วเนาะแม่เนาะอ๋อเปิดไหลแม่เขาไปเอามาแล้วเหรอฮะ
โอ้โหไม่เอาจีนทอดมาลงค่อยหูเหมาะเฮ้ย
ฮะ ยังนะ เอาหน่อยเออเขาหน่อยแล้วอะหาไปขอเปิดไปเลย
จีนทอดน้ำพริกแดงไงเขา
ก็ไปยุ่งอย่างกระเปิ้นโอ้ย
เหมาะเหมาะเหมาะ
เดี๋ยวใครกินมาต้องห่วงเดี๋ยวกรรมการเปิ้นต้องเอามาฮื้อ เปิ้นก็ประตูเดียวเข้าวัดมันจะง่ายๆแล้วนะกว่าจะได้มากับอย่างหยังเจ็บหัวเข่าอยู่ตายฮะเนาะแม่เนาะอืมกินเตอะแม่ไปยัง เออไหนแม่ยังกวักซกไม่เต้าไปเอาฮะเปิ้นยังมาฮื้อมาเพื่อกัน อืม
คำนี้เขาเอาองค์ทานมาไว้นี้
อืม
ข้างนี้ ใกล้ดี
อืม อัน
คนคนเฒ่ามาต้องได้เตียวไก่
อ๋อ เออเนาะกึดอยากจะเตียวนั่นเนาะ
อ่า แม่น
จริงๆปวดหัวเขาเออแม่น่ะ
น่ะ น่ะอ่ะ
เป็นยังปีหน้าว่ะ
ถ้าได้ไปแห่มามาฝากจังซอพ้องเถอะ
โอ้ปะทะ ปะเรือยาคนเดียวมาสองสามอย่างบรุ่นประจุนนี่เนาะแม่เนาะ เออเตรียม
เพิ่นเตรียมไว้แล้วกะ
อืม
เอาโอเคโอเค
มันเตรียมไว้ก็ดีแม่มันมากินถ้านั้นไม่ได้กำไปเอาตัวกันอีนั่นมันม่วนเนอะแม่เนอะมันถึงได้รู้กัน อ๋ออันนี้ก็เกี่ยวมาโนนฮะกินเตอร์กินเตอร์แม่เลย
นั่นแหละ นี่หม้อกะหม้อครับพ่อ
กินก่อนแล้วตัวก็กำไปฮะนะตัว
แม่กินมนูนเลยเนาะให้มันเล็ดติดจิ้นหมูละไปฮะ
อ๋ออย่างตัวกินกะอ๋อ กินมาได้เพชรไก่แม่จูเพื่อกำวะ รำ
อ่ะเจ้าปี เสรีเมาใหม่ เอ็นดูแต๊ะๆนะครับวิหารของ คนเฒ่าบักเก่า แปลงไว้อย่าเป็นสามสิบสี่สิบปี นะครับมาลุลังปังปีไปเสร็จแล้ว อายุตั้งสี่สิบกว่าปีบะเดียวบะมี เสียแล้ว วิหารศาลา พระธาตุแก้วย้อนว่าแผ่นดินไหว หกจุดสาม ลิตเตอร์บ่ฮูจะเงี้ยอย่างใด หนอแม่นายบ้านสถานยิงใจเสียหายทุกที
โอ้ย
่
แม่นละไอาย ทำไปก็กัดอกไป
แม่คำละกำลังจะนอนเกิดอย่างขึ้นมายามนี้มันไหวมันเฟือน แบบนี้เกิดอย่างขึ้นยังในประเทศ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เมืองไทยตายแล้วตายแล้วปีนแผ่นดินไหวที่สุดประเภทไทยถึงหกลิตร
ตกอกตกใจสนั่นหวั่นไหวป๊อบเป็นลายเป็นให้เป็นห้อง เกิดแผ่นดินไหวสร้างความเดือดร้อนหมู่พี่น้องมันคำอกคำใจ บ้านเฮาเสียหายขนาดนะทรัพย์สินจดบ่หนีวุ่นวาย หนอปีนายปอบะเป็นลายกูอันปันสิ่งเออ หมดสิ้นกัน มาพอพี่น้องเดือดร้อนวุ่นวายจันเยอะจะได้เป็นควันเป็นมิ่งยังมาตุกใจ กู้สิ่งอยู่ปอบะได้ยิงใจ น้องนาด แถมกำยังมาตุกใจป้อน้อยป้อนานป้อบกินบตานอันใดสักอย่าง
สี่สิบกว่าปีบะเดียวบ่มีเสียแล้ว วิหารศาลาอารามขวงแก้วได้รับความเสียหายบ้านของศรัทธาพี่น้องเดือดร้อนเป็นละวุ่นลาวายไปส่องพอตั้งในมันเป็นแอเป็นหูเป็นปอง แตกเบอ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 หมดเนอ วิศวกรบอกว่าบ่ไหว บ่ไหวแล้วเนอพี่น้องแฮมป่อเหมาะแฮมแม่มอนบ่ฮือเข้าไปได้ไว้ได้กาบ ตั้งในกัวเสากัวคานฮับน้ำหนักบ่ไหวถล่มเมื่อใด บ่ฮูเนอ
บางคนก็บ่ฮู้เป็นบ่ห่วงบ่หายพ่องก็กลัวตายเจ็ดล
นั่นละบ่ได้บ่ได้ละบ่ได้ละถือว่าอันตรายมาก
ำบางพ่องก่อนหนีออกจากจ้องจากบ้านนะบางพ่องห่วงป้อบ่ไปไหน บางพ่องห่วงสินห่วงทรัพย์ แล้วเฮาจะยะก็จะได้ หนอพี่นายเดือดร้อนบุญวายกูอันปันสิ่ง
เนี่ยจะได้ดีหาทุนมาสร้างใหม่บ่
เอาลองปรึกษาพี่น้องตั้งหลายจะยะจะได้เป็นควันเป็นมิ่งลองไปปรึกษากูอันกูสิ่งก็จะแปลงใหม่เงินซ้ำหายาก เต็มที่จะแปลงพระวิหารเงินซ้ำบ่มียะยังได้ดีปรึกษาไข่เก่า
เอาโต๊ะตั้งศาลมาแฟนเงินหมื่นเกินแสนเงินล้าน
ก็มันจะแปลงเตือนหนึ่งนี่มันใจทุนทรัพย์รู้ไปแสนเป็นล้านน่ะนะ
มาช่วยกันหอมคนละเล็กคนละน้อยจากเงินร้อยจะกลายเป็นแสนของโบราณบักเก่าเปิ้นเป่งสร้างไว้ศาลากำแพงหนอแม่นีดวันดีเจนพ่อหลวงอุ่น
อ่านป้าหลวงอุ่นว่าใดบ่ฮู้
สมัยพ่อหลวงอุ่นเปิ้นเป่งมา
เจ้า
พ่อหลวงทาพ่อหลวงอินตาพ่อหลวงคำน้อยสมัยยังหนุ่ม สืบกันมาเป็นรุ่นน่ะเฮาจะต้องสานต่อ เหมกำมามาถึงพ่อหลวงจำลองมาคำจำเป็นนะจะต้องสร้างต่อ
ต่อมาทัดจากป้อหลวงมันสมปองกวนเเจนลำ
จะไปล่าให้มันรู้บ่ได้เนาะ
เจ้า
เปิ้นเป่งมาดีเฮาก็ต้องเป่งต่อ
สมัยป้อหลวงเป็นป้อใหญ่บ้านนะพี่จ้านปนได้มาช่วยกันนะพดแผ่วป้อหลวงปัจจุบัน ป้อหลวงจำลองมาคำกำปีนาได้พัฒนาศรัทธาบอกต่อ
อ่า เปิ้นสืบมาหลายป้อหลวง เปิ้นมาล่าคือวัดได้สำรวจสุดสม
ป้าหลวงแต่ละคนสร้างวัดสร้างวาพี่น้องศรัทธาตึงแม่ตึงป้อ จนได้พัฒนาต่อพี่น้องศรัทธาเปิ้นก็หูจนไขว แถมกำป้าหลวงจำลองนามสกุลมาคำสร้างวัดวาอารามบ่วีดบ่ขาด
POYLUANGCOMEDY ป้อเหมาะแม่หมอนตึงปีตึงน้อง ปรึกษาหาลือยกมือคืนพร้อม เฮาจะเป็นห่วมกัน จะหาเอาตังปัจจัย จะหาตังเงินตังคำ
เจ้าแม่
หนอแม่นานมาสร้างวิหารคืนมาแห่ใหม
ไอตีมอีแม่มาฝาก
่ อันนี้ปัญหาละอีก
ปัญหาละ
เอาเตอะปรึกษาหาลือลูกหลานเขาไปอยู่เมืองใต้ ลูกหลานเขาอยู่เจียงใหม่ เจียงไฮ้เขาจะต้องบอก เขาไปเพื่อเขาหากะตังปัจจัยเอาต้นกฐินเอาต้นผ้าป่า
เฮาลองบอกต่อว่าจะมีกฐินก็ใจแม่ยิงเฮาต้องช่วยกันไว้ โอ้ยจูบเนียนเชียว ก็บาว่าบ้านเหนือบาว่าบ้านใต้ เปิ้นมาเฮาอย่าแปลงกฐิน จะมีละกฐินองค์ใหญ่ตั้งนี้ไปบอกให้มีบนดิน นอปีนี้เฮาตั้งองค์กฐินพดแผ่เมืองบางกอก เฮาแปลงองค์กฐินลูกศิษย์ลูกหาด้วยศรัทธาประชาสัมพันธ์เอิญบอกพดไปไปแผ่วบางกอกเมืองนอกเขาก็มาอู้กล่าว แถมกำจะได้หาเงินจะได้หาคำสั่งพระวิหารฮือแปลงหลังใหญ่ๆ
ผู้ช่วยวีรชัยผู้ช่วยวิทยาขอมาช่วยกัน
ขอกำเด้ออีนอช่วยกัน
อ่า
บอกต่อๆกันไป
บอกมา ตระกูลสุธาตระกูลอินคำวันดีไอมานะปิงเขียวพุทธวงศ์กรุณา ปัจจัยว่าจะทำคนเดียวสามัคคีเกิดความกลมเกลียวสารมาแฟนเป็นของหน้าหมู
แม่นแล้วเจ้า
่
อู้แหมก็ถูกแหมเนาะ
ทาทะวงศ์ศรีสุวรรณวัดของเฮาสืบเจนลุงเจนปู่ต้องช่วยกันจุคนจุหมู่ เฮาจะขอเป่งไม้ คืนมาบอกบุญไปหมดหมุนละศรัทธากาถินพระป่าขอให้เอามาช่วย
ขอมาช่วยกันห้อมกินห้อมตานเพื่อหาเงินหาคำเข้าวัดแถมแล้ว
มาเด้อมาช่วยกันปฏิบูรณะสังขรณ์
ก็บอกว่าเป็นสายนี้ก็เจ้ยเจ้าเป็นสายแก้วบุญวาสนา ก็อย่าได้แปลงกฐินองค์ใหญ่ แล้วเอามาพัฒนา เฮ้ยปีหน้าสร้างวัดสร้างว่าฮือมันดีกว่าเก่า
บ่เอาอ่ะ
ก็มันกินนี่อีละอ่อนไปเอาอย่างไรฮะย้อยปากย้อยคอฮะ
บ่เอาอ่ะ
พี่น้องบ้านเฮาตั้งหลายลูกหลานยิ่งใจบ่มองมนเศร้า ถึงบอกว่าลูกหลานตันเต้าคนแก่คนเฒ่าก็ร่วมบริจาค หลายอันแล้วเปิ้นได้ลุกมาตีไหนกันหาเงินหาคำหลายตังหลายตี
ช่วยกันเตอะกษัตริย์ทาปีป้าเอาอาคนละเล็กคนละร้อย
แม่นโอ้ช่วยกันทอมกันให้กันไป
สืบสืบตามตามโบราณจื่นจ้อยป้อมนานป้อน้อยผ่านมาหลายสมัย สมัยป้อกำนั้นของป้อกำนั้นบุญมีสวนนาใจ หนอแม่ใน จิตใจเปิ้นบละบ่ขวางเปิ้นเป่งมาดีแล้วเฮาจะไปเยี่ยให้มันแห้งเยี่ยให้มันรู้เนาะ
แม่น เออถูกต้อง
ป้อกำนั้นละกับพระดุงศักดิ์ป้อกำนั้นสีบุญเรืองนี่ก็เป็นตัวอย่างบละวัดว่าฮือใดแห้งป้อกำนั้นสมพงก็สร้างต่อ นอนในป้อหลวงธีรวัฒน์นามสกุลโสมใหม่ เปิ้นกับเพลงดีมาตลอด
POYLUANGCOMEDY ไหลคู่ไหลคนสร้างบุญกุศลมาเมื่อปีแล้ ว
โอ้สันมะแฟนนี่บ้านคนดีเนอะ ป้อกำนันอยู่นี่หลายป้อเนอะ
ก็ปัจจัยอู้กันใจเจ้า มีป้อกับนั้นหลวงลาย มีป้อละกันนั้นอินถามป้อกับนั้นกองบ้านเฮาก็มากมายหดไปมีแผ่วป้อหลวงมันยังไกลยังกวงช่วยกันเต็มตี
เปิ้นเป่งสร้างมาไว้ดีเฮาก็ต้องเป่งดีสืบต่อไป
กำนันมี สุวรรณใจ คนใดปันช่วยกันอย่างอีป้อกำนันพดุงศักดิ์ช่วยไข่กาวจี้ป้อกำนันสมพงษ์ธีรวัฒน์ป้อหลวงใหม่ แต่นอนแล้วมีผู้ช่วยมาสมเปิงปอช่วยยกช่วยยอบ้านเฮาแต่ก่อน
วาง ซอ
เอาจะได้กินตำมโนแกงมโนแล้วกะ
เฮ้ยจังปีย่างก่อน อ่า เฮาได้ย่างมาได้เตื้อแต่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยน กระบวนรูปแบบการสู้รบใหม่
สู้รบไปกะ มันจะได้สู้รบไปบ่เดี๋ยวนี้
เพราะว่าตอนนี้โบลักสีดำตั้งงอนอยู่
เสียงจากสาวลาวอย่ะ เสียงจากสาวลาว
เสียงจากสาวลาวตั้งงอนอยู่เดี๋ยวนี้อ่า
ขี้ข้างทึกทึกทึกเอานะ
อ่า จ้างจ้างปี เอาเอาอือใส่กำเนอะ อือสติงใส่กำ
อ๋อจะสู้รบปกติก็ปุ่นกะในวัดแหละ
ปรับรูปขบวนใหม่
อ๋อ
จ้างปีเดี๋ยวกินแกงมนูนก่อนเนอะ เป็นลาบเป็นชานี่รอจ้างซอก่อน ลำดับลำดาใหม่สิ่งที่เปิ้นปลูกสร้างไว้เช่นสมัยพระอาจารย์ศรีเมืองอัคคธรรมโม สร้างวิหารจากหลังเก่าเมื่อปีสองสี่เก้าเก้าเป่งมาได้เริ่มต้นเป่งมาเมื่อสองห้าหนึ่งหก บัดตันได้ปล่อยหลวงสกามพระอาจารย์ศรีเมืองมรณภาพไปก่อน สองห้าหนึ่งเจ็ดจนได้เป่งปล่อยหลวงฉลองพระวิหาร
เจ้า
พระวิหารหลังที่พระอาจารย์ศรีเมืองอัคคธรรมโมเริ่มต้นเริ่มเปล่งกับสถานพี่น้องสันมะแฟนมาเจ็ดพ่อเกไม่เท่ามีอายุผ่านมาจนถึงสี่สิบปี
โอ
สอง้ห้าหนึ่งเจ็ดฉลองป้อยหลวงวิหารหลังนั้นปุ๊บ
เจ้า
ปีสองห้าห้าเจ็ด เจอกับแผ่นดินไหว หกจุดสาม ลิตร
ดูว้าโอ้ ลึกขนาด
ลึก เจ็ดจุดสี่ เมตร
โอ้สนั่นเสียงตี
ครับพระวิหารได้รับความเสียหาย จนวิศวกรบอกว่า มันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะพังทลายลงมาได้ ครับ หลังจากนั้นห้าสองห้าห้าเจ็ดมาตะฮอดบเดียว
เจ้า
ครับเฮาก็ยังที่ต้องสะสมปัจจัยในการเอาไปปฏิบูรณะสังขรณ์นะครับเนาะครับรุ่นสมัยเฮาก็จะต้องช่วยการทำนุบำรุงต่อไป
แม่นแล้ว
เพราะว่าเฮาก็กึดถึงสมัยพ่อหลวงอุ่นวันดี
เจ้า แม่นแม่น
พ่อหลวงทาไอ้ม่าน
เจ้า
พ่อหลวงอินตาพ่อหลวงคำน้อยพ่อหลวงซอยพ่อกำนันอินถามพ่อกำนันกองพ่อกำนันบุญมีพ่อกำนันพดุงศักดิ์พ่อกำนันศรีบุญเรืองพ่อกำนันสมพงษ์
เจ้า
พ่อกำนันธีรวัฒน์สมใหม่โจรถึงมาเดียวพ่อหลวงจำลองมาคำ
ดู โอ้
ผ่านมาหลายเช่น
เจ้า
อ่า อันนี้มันจะเลี้ยวมาในโบนะ
อันนี้หมูเตือนเนาะ
อ่า
เจ้า
ครับรวบรวมปัจจัยกฐินพระป่ายก่อน มา
ได้ต่อใดก็บอกว่ากันแล้วแต่นะเจ้าแต่หอมนักหอมน้อยตอนนี้ก็คือยอดก็เยอะมาติ๊กๆเนาะ
อ่า แม่น
ช่วยกันให้กันหอม
บุญไหนถึงบัดเต้าการสร้างกุฏิศาลาพระวิหารเนอะ
เจ้า
เฮ้อ เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ สมัยโบราณมันผ่านมา บอกเก่าเจนพ่อแก่แม่เท่าเจนพ่อหลวงอุ่นวันดีพ่อหลวงทาอุยม่านพ่อหลวงอินตาผ่านมาหลายปีเปิดสร้างคุณงามความดีเป่งวัดเป่งว่าฮือเด่น อาถึงเจนเฮาก็ไปจะไปละเฮือมันได้หาง ไปเฮือมันได้เก่า
สมัยก่อนนั้นมานานลูกเต้าเหล่าหลานบะอูจีเซนพี่น้องบ้านเฮา ได้เน้นจะสร้างวัดวา อาลาบะว่าพ่อหลวง